ตอนเด็กก็จำได้ว่าย่าเนี่ย ชอบจักสานอย่างเช่นเอาเอากกเนี่ยนะครับมาสานเป็นเป็นเสื่อบ้าง เอาคล้านะครับมาสานเป็นเสื่อไว้รองนั่งเนี่ยเราเราก็เห็นตั้งแต่เด็ก อันนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ให้ชอบอยากทำงานหัตถกรรมที่มีการเอาผสมเรื่องของงานสร้างสรรค์หรือดีไซน์เนี่ยใส่เข้าไป จริงๆมันมี ของดีบ้านเรา คือคือวัสดุ ภูมิปัญญานะครับ แล้วก็ความองค์ความรู้ที่มันสืบทอดกันมาเนี่ย โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชนะฮะมีงานหัตถกรรมอยู่หลายประเภททำไมเราไม่กลับมาทำ เราก็เห็นว่ามีหนังตะลุงมีกระจูด มีกรงนก มีงานจักสานแบบต่างๆอีกสิบปีผ่านมาหรือยังไม่ไปไหนเลยอะไรเงี้ยนะมันยังเป็นแบบรูปทรงเดิมเทคนิคเดิมจากประสบการณ์ที่เราดิวเนี่ยเรารู้เลยว่ามันจะ ต้องทำอะไรแค่ไหนอย่างไร มันมีการประกวดของของสสปนะครับ ในเวที Innovative Craft Award มีโจทย์ที่ว่าเอามรดกจากภูมิปัญญาเนี่ยมาสร้างสรรค์งานก็เลยหยิบโจทย์เอาเรื่องของเทคนิคกรงนกมาใช้ มันมีฟอร์มบางอย่างของธรรมชาติในท้องถิ่นนะ ของใต้เนี่ยคือไอ้ตัวลูกลูกจากหรือทะลายจากนะถ้าเราเรื่องของเทคนิคกรงนกมาผสมกัน แล้วสร้างให้มันเกิดขึ้นใหม่ซึ่งอันนี้ก็ เกินคาดคือชนะประกวดรางวัลที่หนึ่ง ในงานหัตถกรรมที่เป็นวิถีชุมชนเนี่ย มือหนึ่งก็ไกวเปลไป <laughs> อีกอันหนึ่งก็สานไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถทำอยู่บ้านก็ได้ ในในโซนกรงนกเนี่ยถ้าที่เห็นก็คือว่า ทางนี้ก็ทำไปเด็กๆก็ยังวิ่งเล่นกันนะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นวิถียังอยู่ทำงานก็ยังทำงานได้ ตอนนี้เรามีกลุ่มที่ชุมชนที่เราทำงานอยู่ด้วยนะครับก็มีหนึ่งก็มีทีมของกลุ่มกรงนกนะครับ กลุ่มสองก็เป็นกลุ่มทอหางอวน มีกลุ่มจักสานพัดใบกระเพาะ จากของเดิมๆเนี่ยเราสามารถพลิกขึ้นมาแล้วไปสู่ของใหม่ในไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันเนี่ยนะครับมันถูกพิสูจน์ให้เกิดการใช้งานจริงขายได้จริง สำหรับตอนนี้เนี่ยจากสิ่งที่เราคิดเนี่ยที่ที่วางไว้กลับมาบ้านเนี่ยเลี้ยงลูก ทำงานกับ สิ่งแวดล้อมอากาศดีๆ แล้วแล้วก็ได้พัฒนาไอ้พวกงานหัตถกรรมบวกกับกลุ่มต่างๆเนี่ยในบ้านเราจากจากสิ่งที่เรารู้มาจากสิ่งที่เราเคยทำงานมาพอใจแล้ว